เพราะคนโสดสุขทุกข์ขึ้นอยู่กับเรา ยังไม่ต้องเอาไปผูกขาใครนะคะ แย่ที่สุดของคนโสดแค่หาวิธีแก้เหงาดีกว่าต้องหาวิธีแก้เศร้า ถ้าเขาคนนั้นไม่ใช่ คนโสดแค่ทานกาแฟรูมก็มีความสุขได้ แถมช่วยให้เรารู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่า อิ่มนาน ทานน้อยลง ที่สำคัญควบคุมน้ำหนัก ทานแล้วหุ่นดีค่ะ ทุกคนคะ ทานกับพี่ยุไหมคะ ใครอยากหุ่นสวย มีสุขภาพดี ทักหาพี่ยุได้นะคะ กาแฟหอม ทานแล้วสดชื่น อร่อยค่ะ สุดยอดเลย สักแก้วไหมคะ